สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้โห บ่อของเรา ว่าจะให้แมคโครอยู่ข้างบนสักหน่อย แล้วจะวิ่งกันยังไงล่ะทีนี้ น้ำเต็มบ่อเลย หรือจะให้รถวิ่งในน้ำ แล้วเราจะเปิดไปยังไงเนี่ย น้ำเนี่ย ฮะ เอายังไงดี ฝนมาตะกี้น้ำเต็มบ่อเลย โอ้ แต่ดินอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ ให้แต่เปิดน้ำออกได้นี่ วิ่งสบายเลย ดินแข็งครับ ไม่มีจม บ่อนี้ไม่มีจม ปิดน้ำนะ มันลำบากจริงๆ นะ บ่ได้กั้นไว้เว้ย เอา เปิดน้ำไปกันครับ เปิดไป พี่ นึกออกตกแป๊บเดียวเอง โว้ จานเอ้ย ก็หาทางเอาครับว่าจะวิ่งยังไง อยู่ที่การวางแผนของแต่ละคนนะ ว่าจะเอายังไง จะวิ่งกันยังไง แล้วน้ำในบ่อนี้เราต้องสูบออกไหม <laughs> ผมว่าต้องมาสูบออกแน่นอนเลย ให้หกล้อวิ่งมาทางนี้ก่อน เราขุดลงไปก่อน หกล้อวิ่งมาทางนี้ก่อนก็ได้มั้ง ตอนนี้มันวิ่งได้ไหม ยังไม่ได้หรอก น้ำท่วมบ่อเต็มเลย แกจะเปิดตรงนี้เนาะ แกเปิดไปปุ๊บ แกจะให้หกล้อลงล่าง ทีนี้ผิดแผนครับทีนี้ <coughs> น้ำเต็มบ่อ ยากเจ้า ตกมาพอคันๆ เป็นพายุฤดูร้อนครับ โว้ว เว้ย ม่วน ม่วนคัก ถึกใจ ถึกใจเพิ่น เปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้วผม ไม่กลัวอะไรแล้ว เอาจังได๋ เอาจังได๋ เกาหัวอีกแล้ว
หมดปัญญา
หมดปัญญาอีกแล้ว
คิดบ่ออก ตกมาอีกบ่บุญ
คันมันบ่ตกมา เฮาเปิดพุ้นมาเลยเนาะ แล้วกั้นนี่ไว้เนาะ แล่นทางนี้เนาะ คันมันยังบ่มานะ แต่เบิ่งทรงคือสิมาอีกวะ เหมือนตัดแขนตัดขาเจ้าของนะ <laughs> ฮะ
แข็งอยู่ข้างล่าง
ดินแข็งอยู่ แต่รถแล่นในน้ำมันจะบ่มื่นบ่เอา
ดินดานบ่มีมื่น
เอ๋ ก็ได้ว่าว่ะ ถึงน้ำมันมื่นหมดล่ะ อย่าว่าบ่มีมื่น
ดินแห้ง
แหม แล้วเอาน้ำออกจังได๋ แมคโครวิดออกบ่ <laughs> วิดไป เจ้า ตามสเต็ป
เฮ็ดจังได๋ทางนี้ก็น้ำเนาะ
น้ำหมดแล้ว เจาะลงไปก็ดินดานหมดแล้วนี่
แม่งกูขุดทางนั้นก่อน หกล้อสิแล่นจังได๋นำทาง
เจ้าก็เปิดมาแล้ว เปิดหน้ามาแล้ว มีแต่ลอกหน้าดินออกก่อน ฮะ แม่นบ่ ตกมาอีก เจ้าก็ลอกลงไปอีก <laughs> ลอกแม่งขี้ตมใส่หกล้อล่ะ
ไปลงข้างล่างเลย แล้วขุดลงก่อน
เออ ไป ขุดก่อน ตามสไตล์ ตามสเต็ป เอาจังใดก็ได้ ที่ให้มันแล่นง่ายๆ ตัดแขนตัดขาเจ้าของ เอาโอ้ข้างล่างเป็นแต่หินว่ะ มีแต่หินว่ะ เออนี่จะได้เจาะเขาดี เอา เจาะไปให้น้ำลง โอ้ เจ้า ดีแล้วครับที่อยู่นี่เป็นดินแบบนี้เนาะ เจ้าคือมาปิดทางน้ำก่อน ปิดออก <laughs> ตายแล้วอาจารย์ <laughs> กินน้ำกระจายครับเอาไปเอาให้หมดนั่นละ โอ้ ฝนมาแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาครับ มีเครื่องสูบก็วิทย์เอา ประมาณครึ่งชั่วโมงก็น่าจะลดแล้ว ไม่ต้องตักดินแล้วครับ ตักน้ำไปเลยทั้งวัน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ยกนิ้วโป้งให้จารย์เท่นะครับ กดไลค์ไป ขอคนละหนึ่งไลค์พอ สวัสดีครับผม